สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ LungMeeFaster นะครับสำหรับเกม Doraemon Story of Seasons นะครับ part ต่อไปนะครับ ก็ จะเจอกับอะไรนะครับ ติดตามชมนะครับ <laughs> ก็ตอนนี้เป็นวันที่ อะไรโหลด <laughs> วันที่ 9 นะครับฤดูใบไม้ผลินะครับ ก็โอเค ที่ผมตั้งไว้ก็คือผมจะปลูกดอกไม้นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากการรดน้ำก่อนเป็นอันดับแรก <laughs> รดน้ำซะก่อน ซีรีส์นี้เนี่ยจะยาวๆเลยครับ จนกว่าโนบิตะจะกลับบ้านได้นะครับ ผมถึงจะจบเกมนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบยังไงเลยครับ เพราะว่า ยังไม่เจออีเวนต์อะไรที่รู้สึกว่าเป็นเนื้อเรื่องเลยครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวอีเวนต์เดี๋ยวมันก็จะน่าจะมาเองครับ ตอนนี้น่าจะเรา จะต้องแบบ ปลูกผัก เอ้า ไก่ไว้ไข่ไว้ข้างนอกครับ แสดงว่าเรา ต้องให้ไก่อยู่ในเรานะครับ ไก่มาไข่ไว้ข้างนอกเฉยครับ โอ้ สตรอเบอรี่เริ่มที่จะ เห็นเป็นต้นมาแล้วนะครับ เห็นเป็นแบบอะไรแดงๆโผล่ขึ้นมานะครับ โอเค รดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับ วันนี้ผม อาจจะ ลงเหมืองครั้งแรกดีไหม แต่ stamina มันน้อยเกินไปครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อาจจะลงเหมืองในวันพรุ่งนี้ดูวันที่ 10 นะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ แค่รดน้ำก็ stamina ในตัวก็จะแทบจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวพอเริ่มมีตังค์นะครับเนี่ยผลผลิตเริ่มออกนะครับ ก็ เดี๋ยวจะ ไปดูอาหารไปดูอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ หรือหาวิธีการทำอาหารนะครับ หรือไม่ก็นอนหลับนะครับ ผมยังไม่เคยลองนอนดูนะครับ เดี๋ยวลองนอนดูนะครับว่า stamina จะขึ้นเยอะไหมนะครับ ไม่เคยลองนอนดูเลยครับ แต่ถ้านอนมันก็จะ skip วันไปได้ไวขึ้นนะครับ part หนึ่งอาจจะกลายเป็น3วันก็ได้ครับ <laughs> จากปกติผม cast part หนึ่งก็ แค่2วันพอนะครับ แต่ถ้าเรานอนพักนะครับ อาจจะ3วัน4วันได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ คือตอนผมอัดเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าตัวเองอัดไปเวลาเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ได้จับเวลาด้วย แล้วก็ตอนอัดเวลามันก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อัดไปกี่นาทีอะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมเฉลี่ยแบบเป็น2วันในเกมนะครับ คือได้จำง่ายๆ โอเค สถานะนะครับ ก็มีทั้งหมด10เมล็ดนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ขุดกับปลูกก็ใช้ 20 นะครับ แล้วก็รดน้ำอีก 10 เป็น 30 นะครับ อีก 5 เดี๋ยวผมหาได้นะครับ หาจากการเก็บของป่าแล้วกันนะครับ โอเค 1 2 3 4 5 นะครับ <laughs> เหนื่อย เหนื่อยแล้ว โอเค ถ้าใครเล่นในจอยจะรู้สึกว่าบังคับง่ายนะครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าบังคับง่าย 15 นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าหว่านเมล็ดจะใช้ไหม ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่พอนะครับ ตรงนี้ก็ 10 นะครับ แล้วก็ stamina ผมเหลือ 5 ลดน้ำอีกไม่ได้นะครับ ต้องหาของกินก่อนนะครับ วันนี้ก็เห็นครับ <laughs> ถ้าสังเกตก็เนี่ยครับ stamina เกลี้ยงนะครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวกลับมาลดน้ำนะครับ เดี๋ยวไปโอ้ เดี๋ยวไป โอ้ เดี๋ยว เอ้า ถ้าไก่อยู่ข้างนอก อ๋อ ถ้าไก่อยู่ข้างนอกครับ ไก่มันกินอาหารข้างนอกได้นะครับ แล้วอาหารข้างในก็ไม่หายนะครับ เป็นการประหยัดอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาไก่มาข้างนอกในวันที่ฝนไม่ตกนะครับ และในวันที่ฝนตกเราดูเวลาให้ดีครับ พรุ่งนี้ฝนตกเราก็เก็บไก่เข้าบ้านในวันนี้นะครับ เราอย่าปล่อยให้พรุ่งนี้โดนฝนนะครับ ถ้าไก่เกิดไม่สบายครับ <laughs> เสียค่ายาไก่อาจจะไม่คุ้มค่าไข่ไก่ที่ได้นะครับ โอเค เริ่มเล่นก็จะเริ่มรู้เทคนิคครับ โอเคครับ เก็บของป่ากันเถอะ ของป่าให้คนได้ขายได้นะครับ ให้ได้ก็ให้เลยนะ เพราะว่าเราจะได้สานสัมพันธ์ตัวละครนะครับ ขอบคุณนะ โอเค ถ้าสมมติว่าไม่ได้จะใช้ของเราถือของที่เป็นอุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับ เพราะเราถ้าเกิดกดผิดไปกดตัวองค์ตัว X ครับ อ้าว เต็มแล้ว <laughs> ลืมเก็บบนรถน้ำครับ กับจอบครับ โอ้โห กระเป๋าเต็มง่ายนะครับ ไม่เป็นไร เก็บหน่อไม้ไปก่อน โอเค กระเป๋าเต็มครับ เพราะว่าผมลืมเก็บของครับ ตอนนี้มีตังค์อยู่ 2,000 นะครับ 2,000 โอ้โห ซื้อไก่ตัวที่2ยังได้เลยนะ <laughs> ไทนี่2ครับ <laughs> ไทนี่2ก็มา เดี๋ยวไปดูที่จับแมลงก่อนครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แจน โอไฮโย เป็นการแบบทักทายภาษาญี่ปุ่นครับ สวัสดีนะครับ อรุณสวัสดิ์ โอไฮโย โอไฮโย นี่ได้ภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เหมือนได้มาเรียนภาษาแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวกินหน่อไม้นะครับ กิน2อันไปแล้ว อันละ3เราจะได้6นะครับ พอเราได้6ก็11นะครับ ลดน้ำ10พอครับ เหลือเลยครับ <laughs> เราต้องการ stamina ให้ดีนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆนี้ stamina น่าจะเปลืองครับ เพราะฉะนั้นการที่เรานับ stamina เราไว้ก็ save ครับ ให้ตัวละครไม่ร่วงไปโรงพยาบาลนะครับ ไม่งั้นซวยครับ โอเค โอ้เดี๋ยว จะเป็นลมแล้ว เหลือ1ครับ พลังกายเหลือ1ครับ โอเค อย่าไปเผลอกดตกปลาลดน้ำเลยนะ โอเค ลืม <laughs> เอาของไปเก็บนะครับ เอาของไปเก็บก่อน เก็บจอบเก็บนี่ ไข่คงไข่ครับ สวัสดีไก่ อ๋อ ใช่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  โอ้ลืมไปแล้ว บางทีเรา พอดีผมไม่ได้เตรียมคิดนะว่าจะไปไหนก่อนนะ คือผมจะไปซื้อ ที่จับสัตว์นะครับ จับแมลงนะครับ เพราะว่า แมลงน่าจะมีราคาขายด้วยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ผมรวยได้ไวขึ้นนะครับ แต่ต้องไปดูก่อนว่าที่จับแมลงมันราคาเท่าไหร่ เอ้า ร้านไม่เปิด อ๋อ ลืมไป บ่ายสามครับ โอเค เนี่ยผมจะได้ลองนอนเป็นครั้งแรกนะครับ อย่างนี้ตรงนี้น่าจะดีกว่าแฮะ เอา เนี่ยครับ นอนกลางวัน โอเค ผมตื่นบ่ายสามนะครับ ผมจะดู stamina นะครับ เมื่อกี้ผม stamina เหลือ1นะครับ เอา doraemon doraemon มาทำไม ไง โนบิตะ โอ้โห stamina ขึ้นเยอะเลยครับ โอเค โอเคครับ รู้เทคนิคแล้ว มาซื้อของเหรอ ใช่ครับ ปุ๋ยเดี๋ยวผมดูตะข่าย 2,000 เลยเหรอ ซื้อไปเลยครับ <laughs> ไม่ห่วงครับ แล้วก็เดี๋ยวปุ๋ยชั้นดีนี้ผมซื้อมาสัก10แล้วกันครับ เอาไม่พอ ไม่พอ คือผมอยากเอาไปใส่สตรอเบอรี่นะ เพราะสตรอเบอรี่ เอ้า เฮ้ โนบิตะ ฮะ เคน เห็นแล้วล่ะ นายซื้อตะข่ายจับแมลงมาสินะ ใช่ เจ้านี่จับแมลง จะใช้เจ้านี่จับเยอะๆเลย ฉันคนเนี้ยจะสอนนายเอง ฮะ <laughs> หัวใจสำคัญของการจับแมลงไง พูดถึงเรื่องจับแมลงอ่ะ ก็ต้องยกให้ฉัน พูดถึงฉันก็ต้องยกให้เรื่องจับแมลง โอ้ เขียนมั่นใจว่าตามมาเลย โอเค ตามเคนไปเลยครับ เฮ้ ดูนี่ไง ดูสิ มีแมลงอยู่ใช่ไหมล่ะ ค่อยๆเข้าไปใกล้ๆ อ๋อ หรือผมต้องกด A เพื่อจับ ชึบ น่า ไม่เท่าไหร่หรอกนะ <laughs> คือ ถ้าเป็นใน คีย์บอร์ดก็คือกด Alternate ในการย่องนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า ในจอยทำยังไง เดี๋ยวต้องดูนะครับ ผมก็ ไม่ได้ดูปุ่มมาก่อนนะครับ อาจจะเดินไปจับเฉยๆเลยก็ได้มั้งครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเดินสำรวจดูนะครับ โอเค มีช่องว่างอยู่3 สวัสดี ยาเม งั้นให้นิยาเมก็ได้ รับไว้ก็ได้ <laughs> โอเค รู้สึกตัวละครแต่ละตัวเริ่มมีม่วงๆหัวใจสีม่วงครับ เพราะ การให้ของของเราครับ โอเค ให้ไข่ไปเลยครับ ให้ไข่ ชิก ชิกน่าจะชอบไข่ไก่นะครับ ชิกเป็น ลูกของบ้านไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่ให้ไปก็น่าจะชอบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพยายามดูแมลงนะครับ ผมเห็นเต่าทองครับ ข้างบนครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ เอ้า มันหายครับ โอเค ผมน่าจะเข้าใจนะครับ คือว่า Alternate การย่องเนี่ย ไว้ stealth ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอดูปุ่มในจอยก่อนนะครับ การควบคุมนะครับ ถ้าเป็น Alternate ของ คีย์บอร์ด ไหน Alternate มีไหม โอเค L D บนล่าง ขออนุญาตสักครู่นะครับ กด C อ้าว ไม่มี Alternate บอกครับ กระเป๋า ESC นี่ครับ เดินย่อง Alternate ใน controller ไม่มีเขียนนะครับ อ้าว อ๋อ ถ้า คือเนี่ยครับ คือใช้ลูกกิ้งช้าๆนะครับ ใช้ลูกกิ้งช้าๆนะครับ กด A ในการจับ จุ๊บ ก็คือไอตรงเขาเรียกอะไร ตรง controller ครับ ตรงลูกกิ้งครับ เราแบบกดไปนิดนึงนะครับ แบบเลื่อนไปแค่นิดเดียวอย่าให้สุดนะครับ ถ้าสุดคือการวิ่งนะครับ เลื่อนไปนิดนึงมันก็จะเป็นการย่องนะครับ โอเค ผีเสื้อหางติ่งคล้าย แผนหางนกยูงครับ ผีเสื้อหางแผนนกยูงครับ โอเค เราต้องเปิดแมปให้กว้างนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะครับ แล้วพอเราเข้าใกล้เราต้องย่องนะครับ ไม่งั้นเราจับไม่ได้ครับ โอเค มีผลไม้ตรงนี้ครับ ผลบีวะนะครับ ชึบ เขย่ามาเลย โอเค เดี๋ยวลองเดิน อะไรเนี่ย อ๋อ ยอดเขานะครับ ยอดเขาไม่มีอะไร โอเค แสดงว่าโอ้โห การย่องของจอยใช้ยากกว่า PC นะครับ ใช่ นี่ เจอแล้ว โอเค ระยะประมาณนี้นะครับ ค่อยย่องนะครับ ระยะประมาณนี้ค่อยย่องนะครับ ชึบ ผีเสื้อขาวนะครับ โอเค ผมอยากได้แมลงอื่นนะครับ อยากได้พวกด้วงครับ เพราะผมเดินผ่านพวกด้วงอยู่นะครับ แต่ เพราะว่าถ้าใครดูการ์ตูน doraemon นะครับ โนบิตะจะชอบด้วงมากเลยแบบเอาไว้ <laughs> ขิงกับคนอื่นครับ แบบด้วงเราตัวใหญ่กว่านะ อะไรแบบนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินสำรวจไปเรื่อยนะครับ พยายามดูแมปกว้างไว้ บรัชนะครับ เดี๋ยวลองให้ผลปิวะนะครับ ปิวะ
ありがとう。
เพราะว่าเราสานสัมพันธ์ตัวละครไว้เยอะๆนะครับ ไม่รู้ว่ามีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ให้ไว้ก่อนนะครับ โอ้ เดี๋ยว เกือบมองไม่เห็นครับ เขียวเขียว เขียวเขียวครับ ยอง ยอง ยองก็ไป ยองก็ไป จุ๊บ ตั๊กแตนนะครับ หัวยาว <laughs> ตั๊กแตนยงโยง ยงโยงจับตั๊กแตน นี่ตัวอะไรแล้วเนี่ย เยอะมากเลยครับ ย่องย่อง เอ้า เอ้า กระเป๋าเต็มครับ ไม่ ห้ามเต็มเด็ดขาด ทิ้ง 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 <laughs> ทิ้งดอกไม้แบบ เพราะผมอยากจับครับ ผมอยากจับ จึ๊บ แมงกะชอนครับ โอเค โอเค เต็มแล้ว <laughs> โอเคครับ ประสบการณ์ใหม่ครับ ในการจับแมลงนะครับ โอเค โห ของป่าเพียบเลย ไม่ได้จับไปขายครับ ผีเสื้อที่บ้านก็มีครับ เอ้า 6 โมงกว่าแล้ว <laughs> ไม่ได้เอาของมาใส่ให้ doraemon ครับ เสียดายครับ อดได้ตังค์วันนี้ไปเลยครับ เพราะถ้าเราไม่ใส่ของก่อน6 โมงครับ ตังค์มันก็จะถัดไปอีกวันหนึ่งครับ ผมอยากดูว่าพวกผีเสื้อพวกตั๊กแตนราคามันจะเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ครับผีเสื้อ1ตัว โอเค ผมย่องครับ ย่อง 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 ย่องเข้าไป ย่องเข้าไป จุ๊บ นะ ผีเสื้อลายเมฆเหลืองโหสวยนะครับ ตัวนี้สวยดี สีเหลืองครับ โอเค ผมจะใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับ ก็คือจะ ก่อนที่จะนอนก็คือผมจะเก็บของให้ได้เยอะที่สุดนะครับ นั่นนะครับเหตุผลที่ทำให้ part หนึ่งของผมเล่นได้แค่2วัน <laughs> ผมเล่นละเอียดครับ ผมอยากจะเก็บตังค์ให้ได้เยอะๆด้วยครับ แต่ถ้าเป็นโซนลงเหมืองนี่ผมน่าจะนอนพักขุดนอนพักขุดไปเลยครับ เพราะ stamina ใช้เยอะนะครับ โอเค ผีเสื้อใส่ลงไป ชึบ โอเค เต็มแล้วนะครับ โอเคครับผม ปฏิทินวันพรุ่งนี้มีบอกหรือเปล่า นี่ปฏิทิน ไม่ได้บอกฤดูนะครับ ไม่ได้บอกสภาพอากาศ เดี๋ยวเก็บอุ้มไก่ไปก่อนนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะตกหรือเปล่า เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยวค่อยพาออกมานะครับ พรุ่งนี้นะครับ โอเค คืนนี้ก็น่าจะนอนก่อนนะครับ นอน
おやすみ。
วันที่10นะครับ วันอังคารนะครับ หาว โอเค ฟาร์มลุงหมี เหมือนเดิมครับ กิจวัตรประจำวันของเราคือการรดน้ำ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะลองลงเหมืองดูนะครับ วันนี้จะลองลงดูสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าสิ่งที่จำเป็นนะครับ ก็คือผมจะต้องอัพรดน้ำนะครับ ให้แต่ละวัน ใช้การรดน้ำลดลงนะครับ พอใช้เวลาลดลงเราก็จะมีเวลาทำอย่างอื่นมากขึ้นนะครับ ไม่งั้นตัวเกม ผมจะได้แต่รดน้ำนี้ ก็ <laughs> หลายชั่วโมงในตอนเช้าหายไปกับการรดน้ำครับ โอเค สตรอเบอรี่นี้ผมมีอยู่ 10 20 นะครับ 20 ต้น เพราะฉะนั้นผมต้องหาเงิน 800 เพื่อซื้อปุ๋ยนะครับ 40 20 นะครับ 20 ถุงนะครับ ถุงละ 40 บาท โอเค สตรอเบอรี่นี้ ผลผลิตของมันจะได้ตลอดนะครับ หลังจากที่เขาเรียกอะไร หลังจากที่มันโตนะครับ เพราะว่าเหมือนกระหล่ำนะครับ พอเวลาผม ขุดมาแล้วนะครับ ปลูกโตแล้วขุดมาแล้ว ก็จะหายไปเลยครับ เราต้องปลูกต้นใหม่ครับ แต่สตรอเบอรี่คือเราได้ผลมาเรื่อยๆครับ ต้นก็ไม่ได้หายไปไหนครับ จนกว่าจะหมดฤดูของสตรอเบอรี่นะครับ ซึ่ง ฤดูก็ นี่ครับ ฤดูหนึ่งมี ในเกมมีทั้งหมด 30 วันนะครับ ก็หนึ่งฤดูมี 30 วัน สตรอเบอรี่ใช้เวลาโต 20 กว่าวันนะครับ แสดงว่ามีแค่ไม่กี่วันหลังจาก <laughs> ไม่กี่วันเองนะครับ ที่เราได้เก็บเกี่ยวสตรอเบอรี่นะครับ แสดงว่าผมต้องใช้ปุ๋ยเพื่อเร่งมันตั้งแต่แรกเลยครับ ไม่งั้นไม่คุ้มนะครับ แต่ว่า ผมก็ เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ โอเค โอเคครับ รดน้ำตอนเช้า นี่ครับ คือผมตื่นตั้งแต่6โมงกว่าใช่ไหมครับ 6โมงใช่ไหมครับในเกม ตอนนี้คือ2ชั่วโมงกว่าในเกมครับ ที่เสียเวลาไปกับการรดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมต้องลงเหมืองดูนะครับ เพื่อที่จะ อัปเกรดบัวรดน้ำ การรดน้ำให้ได้รวดเร็วขึ้น โอเค รดน้ำไป โอ้ ต้น ดอกไม้นะครับ เริ่มที่จะเห็นมาเป็นดอกนะครับ โนบิตะเริ่มเหนื่อยแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ผมรู้วิธีการนอนพักนะครับ ทำให้ stamina เต็มนะครับ เดี๋ยวลองนอนดูสักชั่วโมงขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดู ผมไม่จับ สัตว์แล้วครับ ผมเก็บเลย เดี๋ยวเราไป ลงเหมืองกันครับ โอเค เตรียมตัวไปแค่นี้นะครับ มีนะครับ อีเทอร์ 1อันนะครับ แค่นี้น่าจะเพียงพอนะครับผม เดี๋ยว อีเทอร์ 1อัน เอา ดักสัตว์ไปอีก <laughs> เผื่อที่อาจจะได้ใช้นะครับ โอเค ไปเมืองนะครับ วันนี้เราไม่แวะที่อื่นครับ ไปเมืองเลย ตอนเช้า มี stamina 15 นะครับ เดี๋ยวลองนอนดู 1 ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะดูว่า 1 ชั่วโมง stamina ขึ้นเท่าไหร่นะครับ เรา จะได้รู้ว่านอนเต็มๆไปเลยครับ ถึงจะเต็ม เดี๋ยวลองดู 15 นอนกลางวัน ถึง 10 โมงครับ ลองนอนดู โอเค เกือบชั่วโมงผ่านไปนะครับ 15 เป็น 25 นะครับ ชั่วโมงละ 10 อ่ะ เดี๋ยวผมลองนอนจาก 10 เป็น 25 ผมนอนสัก 5 ชั่วโมงครับ มันต้องเป็น 75 ใช่ไหมครับ นี่ 10 15 นอน 5 ชั่วโมงครับ มันดูว่าขึ้นมาเยอะหรือเปล่า 75 ครับ ใช่ครับ ชั่วโมงละ 10 stamina นะครับ ก็เดี๋ยวนอนต่ออีก 2 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมงในเกม โอเค เอ้า นอนเกินไป3เย็นเลย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ครับ อันนี้คือเห็นบอกว่าพื้นตรงนี้มันจะแข็งกว่าปกติครับ มันนี่ครับ มันขุดไม่เข้านะครับ มันเนี่ย มันเหมือนกับว่าอีเทอร์เราขุดไม่ลงนะครับ นี่ เราขุดได้แต่พื้นธรรมดานะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้ ไม่ได้อะไรนะครับ นี่มันจะปึ๊กแร่ทองแดงมาครับ แร่ทองแดงมีส่วนประกอบช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับเครื่องมือนะครับ โอเค ได้ทองแดงมาอีกครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ 91 ขุด1ครั้ง เป็น 90 นะครับ โอเค ครั้งละ1ครับ งั้นเราขุดเรื่อยๆเลยครับ โอเค โอเค ผมว่าทองแดงนี้น่าจะเป็นขั้นแรกนะครับ แล้วก็ถ้าเรียงตามก็ทองแดงแล้วก็เงินนะครับ น่าจะเอาไว้อัพ อุปกรณ์นะครับ ก็คือเป็นฝักบัวรดน้ำทองแดงก่อนนะครับ แต่ถ้าผมเอาฝักบัวรดน้ำไป ใช้ตี มันต้องใช้เวลากี่วันครับ <laughs> ถ้าใช้เวลาหลายวันนี้แสดงว่าผมไม่ได้รดน้ำครับ ระหว่างที่เอาอุปกรณ์ไปอัปเกรดนะครับ โอ้ ปัญหา หรือว่าต้องดูถ้าอ๋อ ลงไปชั้นล่างครับ นี่ครับ เอ้า <laughs> ลืมดู ตรงนี้เราขุดไม่ได้นะครับ เหมืองนี้รู้สึกว่ามีเท่าไหร่ 10 ชั้นหรือเปล่า อ๋อ แร่เหล็กครับ ฟอสซิลใบเฟิร์น ต้องเอาไปให้ใครวะเนี่ย โอเค อ๋อ ฟอสซิลครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองอ่านดูสักครู่นะครับ ฟอสซิลใบเฟิร์นนะครับ ฟอสซิลพืชที่ขึ้นในอดีตกาลเนี่ยเป็นพืชแบบไหนกันนะ <laughs> ก็ใบเฟิร์นไง ชื่อก็บอกอยู่ โอเค โอ้เหนื่อย โนบิตะเหนื่อย โอเค เน้นๆเลยครับ <laughs> เน้นๆเลย เอ้า <laughs> ผิดครับ โอเค เอ้า เก็บเศษขยะเฉย อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว กระเป๋าเต็มแล้ว แมวดีกว่า เอ๊ะ ระบบเกมทำมาผิดพลาดนะครับ คือทำให้เรา เศษขยะเจอคุณเนี่ยมีรูปร่างแปลกประหลาด อาจจะมีคนอยากได้ก็ได้ ใครอยากได้เศษขยะ เดี๋ยวผมต้อง ใบเฟิร์นก็ แต่ผมรู้นะครับว่าช่องนั้นเป็นไอเทมนะครับ เพราะไม่งั้นตัวเกมจะไม่พูดอย่างนี้นะครับ ผมขอพิสูจน์นะครับ ผมทิ้งเหล็กเลยครับ เพื่อจะพิสูจน์ทฤษฎีนี้นะครับ โอเค ผมพิสูจน์ทฤษฎีว่าตรงนี้ต้องเป็นของนะครับ อุ๊บ เอ้า ไม่ใช่ครับ โอ้ ทฤษฎีผม <laughs> ผิดครับ สรุปก็คือ ถ้าช่องมันเต็มมันก็ไม่ให้ขุดเพิ่ม เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือไม่ได้อะไรนะครับ ก็เหมือนบล็อกการขุดไปเลย ได้แร่เหล็กคืนนะ <laughs> เนี่ยครับ ทั้งที่ไม่รู้ข้างหน้ามีไอเทมไม่มีนะครับ แต่ถ้าของเราเต็มจะขุดไม่ได้ โอเค ถือว่าเรียนรู้การลงเหมืองนะครับ ครั้งแรกนะครับ โอเค 2 ทุ่มในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเอา ของไปเก็บนะครับ ไม่ตะวันตกไม่เอา <laughs> เอาของไปเก็บนะครับ แล้วก็เดินมาเก็บของป่านิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็นอนผ่านพ้นวันนี้ไปนะครับ โอเค อาจจะตัดพันนี้ไวหน่อยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมอาจจะ คำนวณดูนะครับว่า part ต่อๆไปถ้าผมนอนไวนะครับ ได้ทองแดง เก็บอัปเกรดก่อนครับ ลองขายแร่เหล็กดูครับ ฟอสซิลครับ เฮ้ย เดี๋ยวแร่เหล็กเก็บไว้เดี๋ยว ไอ้ที่เป็นแร่ผมเก็บไว้เนี่ยครับ นี่ฟอสซิลเนี่ย เศษขยะผมเก็บไว้เนี่ย ขายแต่ฟอสซิลครับ เพราะว่า ในไอ้ขยะเนี่ยมันเขียนว่าอาจจะมีคนอยากได้นะครับ แสดงว่าเป็นการใบ้คร่าวๆนะครับ โอเค มาวางนะ มาวาง มาวางครับ ส่งกดตัว Y เอ้า กดสี่เหลี่ยม โห ลืมไปเลย เอ้า ที่ต้องการทิ้งอ่ะ ไม่ <laughs> โอเค เก็บไว้ก่อนนะครับ หินก็เก็บนะครับ แล้วก็ ตกปลา โอเค ดักสัตว์ คือผมมองว่านะครับ ถ้า เราลงเหมือง เบ็ดเราก็เก็บไปซะดีกว่าไหม <laughs> หรืออาจจะมีที่ตกปลาในเหมืองก็ได้นะครับ ถ้าเล่นฮาร์เวสต์มูนมาก็น่าจะเคยเห็นนะครับ เพราะว่าผมพยายามจะให้เปลืองช่องน้อยที่สุดนะครับ เพราะไม่งั้น เอ้า เต่าทอง เอ้า บินหายไปเลย โอ้ เสียใจ <laughs> ผมจะจับซะหน่อยนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เดี๋ยวเดินสำรวจนิดๆหน่อยๆนะครับ เก็บของ ไม่ละเอียดมากนะครับ เดี๋ยวก็ ไปเลย นี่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  นี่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  ชุบ ตะขาบ <laughs> ตุ๊กตาจับตะขาบมาทำไม <laughs> มันโดนมันกัดอะหรอก เศร้าโนบิตะ โอ้ย นะ ไม่ใช่เสียงแล้ว คือผมหนาวครับ อากาศหนาวมากเลยครับ ที่บ้านตอนนี้ครับ โอเค หน่อไม้มาแล้ว กลับไปนอนกันเถอะ เนโร่ เอาตะขาบไม่ได้หรอ <laughs> เดี๋ยวดูว่าเผื่อทีเนโร่อาจจะชอบตะขาบก็ได้ครับ เนโร่ชอบไหม
ありがとう。
โอ้ ขอบใจครับ เนโร่ชอบตะขาบเฉยครับ <laughs> โอเค เราจะได้รู้ว่าแต่ตัวละครชอบอะไรบ้างครับ เราลองให้อะไรแปลกๆไปบ้างครับ เราบางทีเรามองว่าเอ้ยตัวละครอาจจะไม่ชอบ บางตัวอาจจะชอบของแปลกก็ได้ครับ เหมือนเนเล่าเนี่ยครับ ให้ตะขาบไปก็คือขอบใจครับ <laughs> เอ้า เอ้ย เราไปกินทำไม จะเก็บขาย โอ้ เสียของอีกแล้ว <laughs> โอเค ไม่มีอะไร มีแต่ตะข่ายครับ โอเค นอนนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ part ต่อไปเดี๋ยวผมจะคำนวณเวลาเล่นใหม่อีกครั้งนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะนอนข้ามวันเวลาได้นะครับ อาจจะหลายวันต่อ1 part นะครับ แต่ตอนนี้ผมขอตัดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ใน EP หน้าครับ สำหรับ Doraemon นะครับ Story of Seasons นะครับ จุ๊บๆครับ จุ๊บๆ
おやすみ。